เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรามีการอัปเดตนะครับผมตัวละคร LR นะครับผมตัวล่าสุดนะของดราก้อนบอลโดคังนะครับผมโอ้โหคือต้องบอกว่ากะอยู่แล้วนะครับผมก็ว่าอยู่แล้วมันจะต้องมาแล้ว แต่มันไม่คิดไงจะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรตัวละครสองตัวนี้นะครับนั่นคือทางด้านของโกคูกับปิกโกโลเนาะเออตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นโกคูตัวเดียวแล้วเป็น active แบบอ่าโกฮังออกมาหัวโหม่งอะไรแบบเนี้ยเออเนาะคือแบบไม่คิดเนาะว่ามันจะเป็นสองตัวนี้ครับแต่ก็จริงๆก็ตามเนื้อเรื่องมันก็ใช่นะเออผมก็ลืมคิดจริงๆมันก็ควรจะเป็นสองตัวนี้แหละถูกแล้วนะครับก็โอ้โหสีเหลืองด้วยมาดูกันว่าความสามารถขนาดไหนนะครับผมต้องบอกเลยความสามารถก็ค่อนข้างจะพอตัวเหมือนกันนะโอเคนะครับผมแล้วมาดูเลยนะครับต้องขอขอบคุณจากทางหน้าเว็บ Reddit ด้วยนะครับผมที่ได้ทำการแปล skill มาให้เราเป็นภาษาอังกฤษเนาะเออจริงๆในกลุ่มของเราทางแอดมินก็แปลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มามาดูความสามารถ skill ก่อนดีกว่าว่ามันโหดเหี้ยมและน่าใช้งานขนาดไหนนะครับผมก็แน่นอนครับเป็นผู้นำลีไซไซยันซาก้านะครับแล้วก็ Battle of Wit เนาะคีบวกสี่นะครับ เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะเป็น stat ที่ค่อนข้างพื้นฐานแล้วนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกิดตัวไหนที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะอันนี้เริ่มแบบใช้งานยากแล้วนะครับผมมาดูในส่วนของท่าไม้ตายนะครับของทางด้านโกคูก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวละครที่เหมือนกับว่ามันสลับตัวออกมาได้นะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขคล้ายๆแบบว่าโกคูกับเบจิต้านาแม็กเนาะตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับจะเหมือนกับว่าสลับตัวออกมานะครับผมเนาะโอเคถ้าไม่ตายสิบสองคีนะครับจะแตกพลังโจมตีเนาะถ้าไม่ตายสิบแปดคีจะเพิ่มนะครับผมในส่วนของพลังป้องกันหนึ่ง turn นะครับน่าจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะในจากที่เห็นนะครับแล้วก็ Passive Skill นะครับผมก็ทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดตัวเลยนะครับของโกคูนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะทำการบวกพลังป้องกันอีกโห สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโอ้โหก็น่าสองโคตรเยอะเลยนะอ๋อแต่มีเงื่อนไขนะก็ต่อเมื่อนะครับมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มาถึงยังไงมาถึงออกมาถึงตัวก็หนาเลยอะมาถึง stack พลังป้องกันนะ boost ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแม่เจ้ายังเถื่อนเลยนะครับแล้วก็จะคีบวกห้านะครับ Attack บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะ guard all Attack โอ้โหในห้า turn ที่ตัวละครนี้ออกมาเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะนี่ผมบอกเลยว่ายังเถื่อนเลยโกคูผมว่าโกคูนี้ยังเถื่อนเลยนะครับความสามารถในการป้องกันดีแบบโคตรๆเลยคือเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่ายังไงเราเราเราเอาอยู่อยู่แล้วแล้วยิ่งมี guard all attack อีกห้า turn ผมชอบนะเกมสั้นเกมยาวไปได้หมดเลยครับอย่างเงี้ยไอ้เกมยาวอาจจะไม่ค่อยหวือหวาแต่เกมสั้นนี่เยี่ยมเดี๋ยวอ่านให้หมดก่อนนะแล้วค่อยมาสรุปกันอีกทีนะครับแล้วก็ มีโอกาสปานกลางนะครับที่จะโจมตีนะครับเป็นท่าไม้ตายนะครับเมื่อตัวละครตัวนี้โดนโจมตีนะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้โดนโจมโดนโจมตีเนาะก็จะมีโอกาสนะครับปานกลางที่จะเขาเรียกว่าอะไรยิงท่าไม้ตายนะครับผมแล้วก็จะบวกพลังโจมตีเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อยิงท่าไม้ตายใหญ่ก็คือ สิบแปด คินะครับผมแล้วก็จะบวก พลังโจมตีอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกด Active Skill หรือว่ามีคิ ยี่สิบสี่ นะครับก็คือ ยี่สิบสี่ คือเต็มหลอดนั่นเองนะครับโหพออ่าน passive มาถึงตรงนี้โอ้โห เอาเรื่องเลยนะบอกเลยว่าโกคูเอาเรื่องมากๆนะครับมาดู Active Skill นะครับผมจะทำการเพิ่มพลังโจมตีอย่างมากนะครับหนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็จะยกเลิก action นะครับของศัตรูหนึ่ง turn เดี๋ยวนี้เริ่มมีลูกเล่นตรงนี้เยอะแล้วนะตัวหลังก็คือการยกเลิก action นะผมชอบนะอะไรที่มันยกเลิก action นะมันทำให้เราแบบ create การต่อสู้ได้มากมันทำให้เราแบบเออมีใช้แบบใช้ความคิดนิดนึงอ่ะเออชอบนะตัวละครนี้ แล้วก็ Active Skill นะครับจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับอ่าอะไรวะอ๋อออกไปโจมตี ออกไปโจมตีมากกว่าเจ็ดครั้งนะครับในการต่อสู้และหรือนะครับมีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านไปสี่ turn ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยใช้งานง่ายนะทำไมเล่นไปก็คือมันหมดจาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะใช่เพราะเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ def มันหายแล้วไงมันก็แปลงร่างได้นะครับผมเออค่อนข้างเออค่อนข้างเป็นตัวที่ทำ Active Skill เงื่อนไขการใช้ Active Skill ค่อนข้างที่จะแจ่มมากๆเลยนะผมชอบนะตัวนี้เออนะครับมาดูหลังจากที่เปลี่ยนร่างเป็นปิโกโลแล้วนะฮะ ถ้าไม้ตายเล็กนะจะทำการ stack พลังป้องกันนะครับแล้วถ้าไม้ตายสิบแปดคิจะทำการ boost พลังโจมตีนะครับโห boost boost อย่างสูงเลยนะหนึ่ง turn นะครับก็เหมือนสลับกันเนาะกับโกคูเออค่อนข้างโอเคนะ passive skill นะครับของปิกโกโลนะจะทำการ heal เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะไม่ใช่ heal turn นะน่าจะแบบว่าออกมาแล้วก็ heal นะครับผมไม่มั่นใจเนาะตรงนี้เนาะถ้าแปลผิดขออภัยด้วยนะครับ คิบวกสามนะ Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะบวก คิบวกสามอีกเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็จะบวกพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเก็บลูกแก้วนะครับสามลูกขึ้นไปโคตรน้อยเลยคือโอ้โหคือใช้งานง่ายมากนะครับคือเก็บลูกแก้วสามลูกอะ defense ของปิกโกโลจะบวกไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้งานง่ายมากเลยนะครับแล้วก็จะบวกพลังโจมตีเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีทำไมตายใหญ่ก็คือ สิบแปด คินะครับผมแล้วจะก็พลังโจมตีบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเมื่อเมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายใหญ่แล้วก็ต่อเมื่อมีเลือดนะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีโอ้โหมึงมึงปวดหัวหมดเลยครับเลือดต่ำกว่ามือคือมัน มันค่อนข้างจุกจิกนิดนึงนะไอการใช้ท่าไม้ตายของไอพวกไอตัวเนี้ยโกคูปิกโกโลผมมองนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรจะยกเลิก action นะครับ เมื่อทำการโจมตี ยี่สิบสี่ คีอืมก็ ใช้งานยากอยู่เหมือนกันนะเออแต่คีมันบวกมาเยอะนะเนี่ยมันบวกสามแล้วก็บวกอีกสามอีกก็ <laughs> คีบวกเยอะนะสำหรับ ปิโกโลนะครับแต่ โอเคเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะความน่าใช้ของ เอ่อโกคูกับปิโกโลหลังจากที่ผมเห็น skill นะต้องบอกว่าเรามา preview กันเฉยๆนะเพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมจะเปิดได้ไหมผมกำลังคิดเลยว่าจะเปิดดีไหม <laughs> เดี๋ยวขอดู เรามาวิเคราะห์ก่อนจากตัว passive ของทั้งโกคูกับปิโกโลถามว่าผมชอบใครมากกว่ากัน ถ้าเป็นผมนะผมคิดว่า ผมชอบร่างแรกอะโกคูมากกว่านะครับด้วยความที่มันบวกพลังป้องกันเยอะมากเลยแถมมีการ์ด all attack ในห้า turn อีกผมมองว่าเกมสั้นอะโกคูนี้เหมาะมาก Super Battle Road Extreme Super Battle Road ด่านอะไรที่มันใช้ turn น้อยๆอะโกคูจะตอบโจทย์โคตรเลยแต่ถามว่าเกมยาวเก่งไหม อืมเกมยาวก็อาจจะเป็นข้อเสียข้อหนึ่งนิดเดียวแหละเพราะฉะนั้นเกมยาวเราควรจะต้องเปลี่ยนร่างเป็นปิกโกโลมาเพื่อ stack พลังป้องกันนะครับคือคือตัวละครนี้ออกแบบมาดีนะข้อแรกเลยผมขอชมเลยนะคือออกแบบมาดีมากอ่ะอ่า Active Skill มันใช้งานสอดคล้องกันมากเลยคือแบบ มันมันมันโอเคโอเคมากเป็นตัวละครที่ออกแบบ skill มาดีนะฮะเออส่วนมากเวลาตัวละครเก่งๆอ่ะ Active Skill แม่งจะง่อยๆนะแต่ตัวเนี้ยออกแบบมาดีก็โคตรเลยนะครับโดยรวมผมมองว่าเก่งนะครับ เก่งมากๆเลยในห้า turn แรกนะนี่บอกตรงเลยเก่งมากๆเลยในห้า turn แรกแต่ถ้าเกิดผ่านไปห้า turn นั้นก็ต้องระวังเพราะว่า จุดสำคัญเลยของตัวละครตัวนี้ก็คือในเรื่องของ link skill คือถ้ามันมีปิกโกโลมาเมื่อไหร่เนี่ย link skill นี่บัดซบมากๆเลยให้ทำใจไว้เลยจะแบบ เหนื่อยอ่ะผมบอกเลย link skill จะเหนื่อยแน่ๆเลยอะผมบอกเลยนะคือถ้ามีปิกโกโลลงมาด้วยเนี่ยผมแบบ เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวคือ link skill รวมถึง category ที่เขาอยู่นะครับผมมองว่า คือ ซายาซาก้าอันนี้เป็นตัวหลักแน่ๆคอนเนติกโฮปไม่นะคอนเนติกโฮปผมว่าไม่อะตัวนี้ไม่น่า <laughs> ไม่น่าไปอยู่คอนเนติกโฮปได้ นะครับคือ Final Trump Card ก็มีตัวเก่งคือไอ้ cat ที่ตัวนี้อยู่มันมีแต่ตัวเก่งที่มันจองสล็อตหมดแล้วอ่ะแล้วโกคูตัวนี้จะเข้าไปอยู่อ่ะมันจะทำให้สมดุลของ cat ที่เราไปลงมันเสียเลยนะเพราะว่าลิงก์มันไม่ค่อยดีไงนี่คือข้อเสียที่ผมมองว่ามันเป็นข้อเสียที่แบบ อืมนิดนึงแล้วกันนะหักคะแนนตรงข้อเสียคือ link skill แต่แต่นอกนั้นนะโดยรวมโอเคหมดเลยแต่ก็เข้าใจได้เลยครับว่ามันเป็นภาคนี้ไง link skill มันก็ต้องประมาณเนี้ยมันคงไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรไปอยู่อะไรมากไม่ได้นะครับก็เอาเก่งในภาคตัวเองแล้วกันเออเพราะเดี๋ยวว่าในอนาคตมันก็ต้องมี mission ที่เราให้เราเอาตัว โกคูปิกโลอะไร cat เนี้ยไปลงอยู่แล้วนะครับก็ <laughs> ตามนั้นนะครับผมเออเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรเราไปดูท่าไม้ตายดีกว่าท่าไม้ตายนี่แหละจะเป็นตัวตัดสินอีกตัวหนึ่งเลยว่าเราจะเปิดดีไหมเออเฮ้อโอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายของ แอล อาร์ ตัวนี้กันดีกว่าครับผม โอเคครับผมเรามาดูท่าไม้ตายดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนไปครับผม อืมเอาเรื่อง อืมอืม เออโอเคเฮ้ยทำให้ตายสวยอยู่นะทำไมเล่นไป โอเคนะครับอืมอันนี้ทำให้ตายสิบสองคีใช่ไหมอันนี้ของโกคูนะครับอ่ะสิบแปดคี ทำไมมันรู้สึกเหมือนกับ <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ตัวสีม่วงเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยทำให้ตายเท่ ทำให้ตายเท่ครับเรียบง่ายแต่เท่นะครับมาดู Active Skill โอกะแล้วครับฉากในตำนานครับโกคู โกคูตัวมีรู ยื้อโอ้เรียบร้อยครับ โกคูตัวมีรูครับเรียบร้อยครับพิกโลออกมาแล้วฮะ อันนี้ถ้าไม่ตายสิบสองคีของพิกโลนะครับอืมเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงอะไรเนี่ย <laughs> คือทำมันไม่ตายง่ายดีจังนะเอาอันแรกมา reuse นะครับเออดีเหมือนกันดูดิโอ้อะไรอ่ะไม่คิดใหม่เลยอ่ะดูดิมันก็แค่ทำออกมาเป็นพิกโลตัวเดียวครับเออถือว่าไม่ <laughs> ไม่เปลืองเฟรมนะเออ เออในอันนี้ใหม่อ่ะเออเดี๋ยวทำให้ตายพิกโลสวย อืม คือผมมองว่าท่าไม้ตายอ่ะมันยังก็ก็ก็ตามภาคอะเนาะเราจะบ่นอะไรมากล่ะใช่ไหมก็มันตามภาคอะถูกไหมเออผมแต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าฉากสู้มันมันมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันเลือนลางมากเลยนะครับผมเนาะเออแต่ผมทำจำฉากโกคู ตัวโบได้นะครับ เนาะก็ เอาตรงๆไหมคือแบบ ถ้าไม่ตายผมรู้สึกเฉยๆมากเลยเพื่อนๆโหมัน <laughs> เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะว่าจะเปิดดีไหมแต่ถ้าไม่ตายเฉยๆมากเลยอ่ะมี Active Skill สวยนะครับแล้วก็อย่างอื่นมันดู reuse ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ให้ตายเถอะเอ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยว <laughs> ขอดูหลังตู้แต่หลังตู้มันก็น่าจะเป็นเหรียญเหลืองนะครับมันก็ไม่ต้องมีอะไรต้องลุ้นนะเนาะก็โอ้โหนี่คิดหนักเลยจะเปิดไม่เปิดดีเพราะว่า มันก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นแถม category ที่อยู่อ่ะ มันมีตัวที่เก่งๆอยู่นั้นอยู่แล้ว link skill ก็บอกเลยว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ เดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครจะเปิดมันก็ก็คิดดีๆหน่อยแล้วกันนะสำหรับผู้เล่น Japan นะครับผมว่าคิดดีๆหน่อยแล้วกันว่าจะเปิดไม่เปิดดีเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ ผมรู้สึกเฉยๆมากเลยนะเออแต่ก็สุดท้ายมันก็อยู่ที่เพื่อนๆไงเพื่อนๆอาจจะมองว่าอันนี้มันเป็นตัวอวยของเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆก็เปิดไปก็ได้นะครับอันนี้ไม่ติดเลยนะเนาะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เพชรมันอยู่ในมือเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆก็ต้องเขาเรียกว่าจัดสรรเอาเองแล้วกันเนาะก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดผมมีการแปล skill ผิดไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะก็อย่าถือโทษโกรธกันเลยนะครับผมเนาะก็ ขอให้เล่นเกมนี้สนุกนะครับแล้วก็สงกรานต์นะครับก็ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังสุขภาพร่างกายด้วยนะครับช่วงนี้โควิดก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ลดลงเลยเนาะก็ เจอกันนะครับผมในโอกาสครั้งหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม